คิดถึงแก๊งลูกแมว แก๊งลูกแมว แก๊งลูกแมวตอนนี้ ตอนนี้ member น่าจะแบบทุกคนน่าจะแบบ หายไปเลย ตาย ตอนนี้น่าจะเป็นแก๊งลูกแมวตอนนี้น่าจะ แชทอยู่ล่างๆเลยทุกคน ยุ่งกันหมด ใช่ ขอยุ่งกันหมด ไอดินก็ยุ่ง พี่แพทก็ยุ่ง คอคูนยุ่ง คอคูยิ่งยุ่งเลย ไปคืนชีพ คืนชีพแก๊งลูกแมว ตอนพี่กลัวผีนี่น่ารักจัง โอ้โห มันน่ารักยังไงวะทุกคนตอนกลัวผีอะมัน มันแบบมีแต่เสียงกรี๊ดแล้วก็ความ ความโลก พูดถึงเกมผีแล้วเดี๋ยวอ่าวันศุกร์จะเล่น Phasmophobia กับแมวลูกิแล้วก็อุโตะนะคะ เล่นกันสี่คน แต่ต้องไปถามอุโตะก่อนว่าว่างวันไหน แต่ว่า plan ไว้แล้วว่าวันศุกร์ไม่เป็นไรรอบนี้มีลูกิ รอบนี้มีลูกิคอยปกป้องอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่โดนแกล้งใดๆทั้งสิ้นทุกคน เพื่อนเท่ากับกำแพงของดิจัง อันนี้คือถูกต้อง
思い出はラファイで懐かしの体温でありのままでバイで雨を添えて雨を添えて Yeah 行き先はどうだってドキドキを引っ張いて。